สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน สองพรานปราบเสือสมิง ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบภาคอีสาน เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว สมัยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ความเป็นอยู่ก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย ชื่อหมู่บ้านดงมะไฟ หมู่บ้านดงมะไฟนี้มีบ้านเรือนอยู่50หลังคาเรือน ชาวบ้านประกอบอาชีพทำนาทำสวนและล่าสัตว์ และบ้านดงมะไฟก็มีพรานใหญ่อยู่หนึ่งคน อายุ35ปีชื่อพรานดำ และมีเพื่อนรักอยู่หนึ่งคนชื่อพรานมั่น ทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆและมีนิสัยชอบเข้าป่าล่าสัตว์ ใช้ชีวิตอิสระและชอบเรียนวิชาอาคม ทั้งสองเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน แต่อาจารย์ของพวกเขาเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว และทั้งสองก็ยังไม่มีครอบครัว พวกเขาปลูกกระท่อมอยู่ท้ายหมู่บ้าน เย็นวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองเกลอกำลังนั่ง ล่ำสุรากันอยู่ที่หน้ากระท่อม ไอ้มั่น พรุ่งนี้ข้าว่าเราเข้าป่าล่าสัตว์กันดีกว่าวะ เออ ก็ได้ ถ้างั้นพรุ่งนี้เช้าเจอกัน พูดจบแล้วจากนั้นทั้งสองก็นั่งดื่มสุรากันครู่ใหญ่ แล้วแยกย้ายกันไปนอน พอตอนเช้ามาถึง พรานดำกับพรานมั่น ก็เตรียมปืนยาวคู่ใจ มีดพก กับอุปกรณ์อื่นๆ เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ทั้งสองก็ออกเดินขึ้นเขาล่าสัตว์ ก่อนทั้งสองขึ้นเขาก็ได้ทำพิธีเปิดป่า จากนั้นก็เดินทางต่อ ผ่านป่าผ่านเขา ต้นไม้เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เสียงนกเสียงสัตว์ป่าได้ยินมาเป็นระยะ เดินทางมาหลายชั่วโมง เวลาก็ใกล้เที่ยง โดยสังเกตที่ดวงอาทิตย์ที่ใกล้ตรงหัวเต็มที และท้องก็เริ่มหิวแล้ว ทั้งสองจึงหยุดพักเอาเสบียงออกมากิน แล้วพักผ่อนพอหายเหนื่อย ก็พากันออกเดินทางต่อ ทั้งสองเดินทางอีกเกือบ3 ชั่วโมง ก็พบกับรอยกวางและสัตว์อื่นอีกมากมาย จึงมองหาต้นไม้ที่จะมัดห้าง แล้วพวกเขาก็เจอกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ทั้งสองจึงช่วยกันตัดต้นไม้มาผูกห้าง เมื่อทำห้างเสร็จแล้วพรานดำก็ปีนกลับลงมา พรานมั่นก็มัดเชือกกับกิ่งไม้ แล้วหย่อนเชือกลงมาข้างล่าง พรานดำก็มัดสัมภาระติดกับเชือก จากนั้นพรานมั่นก็ดึงขึ้นไป เมื่อขนสัมภาระเสร็จแล้ว พรานดำก็ปีนกลับขึ้นไปบนห้าง ทั้งสองจึงกินกับมื้อเย็น จากนั้นก็พักผ่อนเอาแรง เวลาผ่านไปจนประมาณ5 ทุ่ม ทั้งสองพรานก็เตรียมพร้อม อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ เสียงแมลงกลางคืนร้องตลอดไม่ขาดสาย ทั้งสองคาดไฟไว้ที่หัว เช็คความพร้อมของปืนแล้วลองทำท่าเล็งดู ผ่านไปครู่ใหญ่ก็มีเสียงเดินแล้วหยุด เดินแล้วหยุดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทั้งสองก็ให้สัญญาณมือกัน เมื่อเสียงมาหยุดที่ใต้ต้นไม้ ทั้งสองก็มองผ่านแสงจันทร์ลงไป จึงพบว่าเป็นกวางหนุ่มตัวใหญ่มาก มาหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ที่พวกเขานั่งอยู่ พรานดำจึงเล็งปืนเตรียมยิง เขาทั้งสองรู้ดี ใครยกปืนขึ้นเล็งก่อนคือเป็นคนยิง ส่วนอีกคนรอยิงซ้ำ เมื่อพรานดำเล็งจนมั่นใจแล้วก็เหนี่ยวไก เสียงปืนดังก้องป่า กระสุนพุ่งเข้าฝีข้างเต็มๆ กวางหนุ่มล้มลงแล้วกระตุก 2-3 ครั้งก่อนจะนิ่งไป คืนนี้จันทร์สว่างมาก พรานดำยิงแบบไม่ต้องฉายไฟเลย แล้วเขาก็หันมาพยักหน้าให้กับพรานมั่น จากนั้นทั้งสองก็เตรียมผลัดกันพักผ่อน จนเวลาลุกเข้า 2:00 เสียงแมลงกลางคืนที่เคยกรีดร้อง บัดนี้ทุกอย่างกลับเงียบสนิท มีเพียงสายลมเบาๆเท่านั้นที่พากลิ่นสาบลอยเข้าจมูกของพวกเขา ทั้งสองก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเสือแน่นอน ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้ยินเสียงเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันก็มาหยุดใต้ต้นไม้ที่พวกเขาผูกห้างอยู่ แล้วมันก็เงยหน้าขึ้นมามอง ทั้งสองก็ฉายไฟลงไปจึงพบว่าเป็นหญิงสาว เธอเรียกให้ทั้งสองลงมา เธอบอกว่าพ่อของเธอป่วยหนัก จึงอยากให้ทั้งสองไปช่วยดูหน่อย ทั้งสองกระซิบกันเบาๆ ก่อนปีนลงไปหาหญิงสาว จากนั้นเธอก็ชี้มือบอกให้ทั้งสองว่าเดินไปทางนี้ แล้วพรานมั่นก็เดินนำหน้า หญิงสาวเดินตรงกลาง พรานดำเดินหลังท้าย เดินไปสักครู่ พรานดำก็จ่อปืนยิงเข้าที่หัวหญิงสาว แต่มันไม่เข้า แค่ทำให้เธอเสียหลักหัวขมำไป จากนั้นพรานมั่นที่เดินอยู่ข้างหน้า ก็ชักมีดอาคมแทงสวนเข้าที่หน้าอกหญิงสาวจนเลือดพุ่งออกมา แต่หญิงสาวยังไม่สิ้นฤทธิ์กลายเป็นเสือตัวใหญ่วิ่งหายไปพร้อมกับส่งเสียงร้อง พรานทั้งสองก็ไม่อยากปล่อยไป เพราะมันต้องกลับมาอีกแน่ จึงล้วงมือเข้าไปที่ย่าม เอาควายธนูขึ้นมาคนละหนึ่งตัว บริกรรมคาถาแล้วปล่อยลงที่พื้น กลายเป็นควายสีดำตัวใหญ่เขาแหลมยาว และมีอักขระสีแดงบนลำตัว จากนั้นก็ออกวิ่งตามล่าเสือสมิง พรานทั้งสองก็บริกรรมคาถากำกับตลอด แล้วเสียงควายธนูทั้งสองกับเสือสมิงสู้กัน ก็ดังลั่นสนั่นป่า ผ่านไปเกือบ10 นาที ควายธนูทั้งสองก็กลับมา เลือดเต็มเขาทั้งสองคู่ นั้นหมายความว่าเสือสมิงถูกกำจัดแล้ว จากนั้นพวกพรานทั้งสองก็เก็บควายธนูของพวกเขา แล้วเดินกลับไปที่ห้าง เสียงแมลงกลางคืนก็กลับมาร้อง ป่าก็คืนกลับมาเป็นปกติ จากนั้นก็นั่งรอจนถึงเช้า จึงเก็บสัมภาระและช่วยกันแบกกวางกลับหมู่บ้าน เรื่องราวของตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ